ท่านผู้ชมครับใครมาอำเภอสองพี่น้องนะครับไม่มีที่พักนะคืนละหกร้อยบาทเท่านั้นสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่พาผมไปดูหน่อยก็คือหกร้อยบาทนี่คือมีอะไรให้เราบ้างก็คือจะได้เป็นตัวบ้านอย่างนี้เลยแล้วก็มีที่นั่งอย่างนี้
ใช่ ของเราจะเป็นแบบมีบ้านเป็นหลังทุกหลังนะคะไม่มีไม่มีติดกันเลยแล้วก็จะมีที่จอดรถของใครของมันเลยนะคะ
อ่า ก็คือจอดตามล็อกของใครของมันเลย
ใช่แล้ว
เนี่ยฮะแล้วก็อันนี้เป็นวิวอะไรเนี่ยพี่
วิวจริงๆเป็นวิวนาค่ะอันนี้เพิ่งหวาน
หกร้อย
อ่าใช่หกร้อย
อ่ะ นะครับพี่พาผมเข้าไปชมหน่อยก็จะเป็นระเบียงนะตัวบ้านก็จะเป็นสูงๆนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ก็จะเป็น
ท่านผู้ชมคุ้มนะเข้ามาปุ๊บเนี่ย
อ่า
จะมีประตูเข้ามาจะเป็นห้องแบบนี้เลย
ค่ะ
คืนละหกร้อยบาท มีเตียงนอนให้เตียงนอนนี่คือนุ่มไหมพี่
ได้อยู่นะก็ไม่นุ่มไม่แข็งมากนะคะ
ได้อยู่นะ ทีวีนี่คือมี มีอินเทอร์เน็ตไหมมีแบบว่าดู YouTube มีอะไรไหม
ไม่มีฝั่งเนี้ยไม่มีแต่ วี ไอ พี มี
โอ้โหท่านผู้ชมได้ด้านในได้โต๊ะได้อะไรแบบนี้เลยใช่ปะครับตู้เย็น
ใช่ค่ะตู้เย็น
ตู้เย็นมีอะไรบ้างพี่
อ่าจะมีน้ำสองขวด
มีน้ำสองขวด
อ่า
นะครับอันนี้คือละหกร้อย
ใช่
แอร์นี่คือตัวใหญ่เลยนะ
อ่าแล้วไฟก็จะมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
นี่ อันนี้มีที่แขวนผ้านะครับอ่ะพี่พาไปชมหน่อยฮะ
อ่าอันนี้เป็นห้อง
พี่นำไปเลยก็คือห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำนะคะ
พี่ลองเทน้ำให้ผมชมหน่อยเผื่อใครเข้ามาเขาอยากจะพักน้ำแรงไหม
อ่าก็จะเป็นอย่างนี้
อ่านี่ชักโครกแยกโซนเปียกเลย
ใช่จะเป็นเปียกแล้วก็แห้งค่ะ
นะครับ คือละหกร้อยเองเหรอพี่
ใช่อันนี้คือคืนละหกร้อย
นี่โหท่านผู้ชมดูดิ อ่ะแล้วอันนี้หกร้อยใช่ไหมครับต่อมานี่เตียงนอนก็คือเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นปูนเหรอพี่
ใช่ก็คือเป็น built-in ทั้งหมดค่ะ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมห้องใหญ่มากคือละหกร้อยนะ
อืม อ่าเพราะ
คือแล้วก็
เนี่ยพอ
ละแวกใกล้เคียงมีอะไรบ้างพี่
ก็จะมีตัวอ่าถ้าทานข้าวนะคะก็จะมีตลาดบางลี่อ่าที่เป็นที่แบบศูนย์รวมของพวกเรานี่แหละก็จะมีตอนเย็นก็จะมีตลาดโต้รุ่งถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะมีเออเขาเรียกว่าตลาดริมเขื่อน
อืม
ก็จะมีร้านอาหารที่อร่อยอร่อยไปรวมกันขายแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีสุ่มปลายักษ์
ครับ
ที่เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ
เนี่ยท่านผู้ชมดูนะ เนี่ยออกมาบรรยากาศคือลมเย็นมากๆทำไมเขาถึงต้องมาพักที่นี่ตอนนี้เออห้องเต็มหมดยังพี่
เต็มแล้ว
เต็มหมดแล้วแล้วทำไมเขาถึงมาพักที่นี่กันเยอะฮะ
ใช่ค่ะ ก็ของเรามันน่าจะเป็นด้วยของเราเน้นเรื่องความสะอาด
อ่าไป
ตามสโลแกนเลยค่ะ ห้องพักสะห้องพักสะอาด
พี่พาผมไปชมต่อ
ได้
นี่ท่านผู้ชมนะครับก็อยู่อันนี้คืออยู่ในอำเภอสองพี่น้องเลยใช่ไหมพี่ตัวเมืองสองพี่น้องเลยหรือว่ายังไงพี่
ใช่ ใช่อ่ะอันนี้คืออยู่ในตัว ตัวสองพี่น้องนี่แหละตัวอำเภอสองพี่น้องอะค่ะ
ท่านผู้ชมเราดูคือละหกร้อยหมดไปแล้วนะหกร้อยผมก็ไม่ได้พักด้วย เพราะว่านี่อันนี้จะเป็นเอ่อไม่ใช่ว่าผมรวยนะคือคือหกร้อยเต็มไงผมก็ต้องเลือก
<laughs>
วี ไอ พี เท่าไหร่พี่
เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
ที่จอดรถก็จะเป็นแบบนี้
ใช่เป็นอย่างนี้เลย
อ่ะท่านผู้ชมดูนะหกร้อยนี่คือผมให้ชมว่า เขาจะเป็นทางปกติแต่อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบคือเป็นฟุตบาทให้
ก็จะเป็นปูนให้หน่อย
อ่ามีปูนมีอะไรให้หน่อยนะนะครับเดินมาปุ๊บเนี่ยเราจอดรถอันนี้คือผมจอดรถเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นวิวอะไรพี่
อันนี้จริงๆแล้วก็เป็นวิวนาค่ะแต่ว่า
ครับ
ด้วยด้วยตอนเนี้ยที่ที่เรามานะมันเพิ่งหมดฝน
อ่า
แล้วเขาเตรียมจะอันเนี้ยเดี๋ยวเตรียมวิทย์น้ำแล้วก็จะตีดินและทำนาและ
ครับ ตรงนี้ก็จะมีมีความเป็นส่วนตัวมากกว่า
ใช่มันจะมีที่กั้น
นี่ ก็มีที่กั้นนะฮะ มีที่นั่งโต๊ะไว้
อ่ามีที่นั่ง
นะครับ ประตูออกสไตล์แบบมินิมอลมินิมอลนะฝั่งนี้อ่ะพี่เปิดไปเลยฮะ
อืออ่า
โหนี่ท่านผู้ชมผมชอบนะ นี่เดี๋ยวเข้ามา ตรงนี้คือพี่แบบให้ล็อกไว้สองอันเลย อันนี้มีให้ด้วยเหรอฮะ
<laughs> มีค่ะเพราะว่าแมลงเยอะก็เรา
โอ้ท่านผู้ชม
บางบางคนเขาแพ้แมลงอะไรก็จัดให้หน่อยก็จะเป็นแบบนี้
อ่ะ นี่ครับมีผ้าม่านอีก
อ่า
เข้ามาห้องนี้คือไฟเนี่ยจะเป็นสี warm white กับสีขาวเลย
ใช่
โอ้ยท่านผู้ชมดูดิ อันนี้ก็คือ built-in หมดเลยเตียงนอนขยับไม่ได้
ชู
เตียงนอนให้กี่ฟุตนะพี่
หกฟุตค่ะ
หกฟุตที่อื่นเขาแค่ห้าฟุตใช่ไหม
ใช่อันนี้แอร์หมื่นแปด บี ที ยู นะคะ
โอ้โหท่านผู้ชม
<laughs> ห้องไม่ได้ใหญ่แต่ให้
ดูดิตรงนี้ก็คือผมชอบนะเขาเป็น
เป็นเป็นเป็นม่านเปิดได้
ดูรถเราได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
กระจกแต่งหน้าก็เล็กๆนะครับตู้เย็นก็ประมาณไซส์ประมาณขนาดนี้
อ่า ก็มีตู้เย็นทิ้ง
ทีวีนี่
ห้าสิบนิ้วค่ะ
ห้าสิบนิ้ว
ใช่ค่ะเป็นอันนี้เป็นสมาร์ททีวี
ดู Netflix ดูอะไรได้หมด
ดูได้
อันนี้เท่าไหร่นะพี่
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบท่านผู้ชมดูดิ ออกจะมินิมอลแบบนี้เลยนะ โหทำไมเขาถึงต้องมาพักที่นี่พี่อำเภอเนี้ยทำไมเขาถึงต้องทำไมถึงมีห้องพักกันไม่ค่อยเยอะหรือว่ายังไงพี่
มันหมายถึงพี่ใช่ไหมก็คือของพี่พี่รู้สึกว่าอ่าเมืองมันเป็นเมืองเกษตรพอเมืองเกษตรก็จะมีเซลล์แล้วก็ด้วยการที่เดี๋ยวนี้คนมีงานอะไรเงี้ยเขาไม่นอนบ้านกันแล้ว
อ่า
เขามานอนรีสอร์ทอย่างเงี้ยมันจะสบายกว่าเวลาใครมีงานมีอะไรเงี้ยค่ะ
ผมดูมาหลายที่ชอบติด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 กันเป็นห้องใช่ไหม
ใช่แต่ว่าของเรานี่คือเป็นหลังแต่ว่าถ้าทำไมถึงเขาเลือกเราเงี้ยจาก research นะคะเพราะความสะอาด
อ๋อ
แล้วก็ดีไซน์
โอเค ผมชอบมากเลย ผมเป็นภูมิแพ้แฟนผมเป็นภูมิแพ้ลูกผมเป็นภูมิแพ้ ห้องน้ำท่านผู้ชมจะเป็นบานเลื่อนอย่างนี้นะ
<laughs> อ่า
นะฮะแล้วก็จะมีตัวที่แขวนผ้าให้ใช่ไหมพี่
ใช
นี่อย่างนี้นะครับ
่
ตัวนี้ไฟดูนะ ที่สำคัญนะห้องน้ำเข้ามา
อันนี้จะใหญ่กว่าห้อง standard นะคะ
อ่านี่เราจะน้ำเนื้อนะเดี๋ยวนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรครบพร้อมเลยนะครับ แบบนี้ถ้าสนใจเนี่ยเขาสนใจจะมาพักเนี่ยคือจะติดต่อพี่ได้ช่องช่องทางไหนบ้างครับเนี่ย
ก็คืออ่าเบอร์โทรก็ได้หรือว่าในเพจได้
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับพี่
ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า ห้า สี่ สอง ค่ะ
แล้วเพจอะครับเผื่อเขาไปติดตามดูก่อน
เพจก็ ก็เขียนเลยศรีจันทร์รีสอร์ทแต่ว่าสอร์ทใช้ต่อเต่านะคะ
ศรีจันทร์รีสอร์ทนะฮะท่านผู้ช่มนี่นะ
ใช
ก็คือแต่นี้เวลาเราเอาเราเอาออกไปเนี่ยแอร์ก็จะดับใช่ไหมพี่
ถูกต้องค่ะ
นี่ท่านผู้ชมก็เขาเรียกว่าอะไรอะทางรีสอร์ทเขาต้องประหยัดตามธรรมชาติใช่ไหม่
ใช ถูกต้อง
ลูกค้าเข้ามาแต่อย่างเงี้ยหมื่นแปดนี่คือหนาวสั่นเลย
คือ ใช่ก็คือไม่ต้องห่วงเลยว่าแอร์จะไม่เย็นเพราะเรารู้แล้วว่าพอเราทำระบบแอร์มันต้องเย็นเราต้องสู้กับหน้าร้อน
อ่า แล้วดูท่านผู้ชมนะเขาก็จะมีนี่ Netflix นะครับเขาจะมีนี่นะศรีจันทร์รีสอร์ทเห็นไหม
อ่า
นะครับรายละเอียดข้อกำหนดนะเนี่ยก็คืออะไรแล้วก็เบอร์โทรด้านล่างใช้ได้เลยใช่ไหมพี่
ได้ค่ะ
นี่ฮะเบอร์โทรนะติดต่อได้นะครับโอเคงั้นวันนี้นะครับขอบคุณพี่เจ้าของมากๆนะฮะชื่ออะไรครับพี่
ชื่อโบค่ะ
ขอบคุณพี่โบมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ